สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชุดเดิมค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่เมื่อ สี่ห้า วันก่อนนะคะ ก็ยังสดใสอยู่นะ ใส่แป๊บเดียวแล้วก็ถอดออก วันนี้ก็มาใส่ใหม่ วันนี้มีลูกค้านัดหลายคนนะคะ ตอนเช้าวันนี้ก็ สามโมงครึ่งแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า ไม่ใช่สามโมงครึ่งนะ เก้าโมงสี่สิบห้าเช้า ก็จะรอลูกค้าอยู่ค่ะ เขานัด สิบโมงเช้า ก็เลยโอเค เราก็จะรอเขาสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ได้ดูถึงเจ็ดท่านนะคะ ดูดวงนะคะ ก็มีผู้คนที่เขาเคยมาดูแล้วเมื่อ สี่ห้า วันก่อน แล้วเขาก็บอกต่อบอกต่อ ก็เลยคนที่เขาไม่เคยมาเขาก็มานะ ก็หลายท่านนะคะ ที่ไม่เคยมาเขาก็คลำทางมานั่นแหละค่ะ ที่บ้านพี่อ้อยเนี่ยดูดวงนะคะ จะเดินดูจะเดินมาเจอไม่ได้ต้องขับรถมาค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในซอยลึกจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ชั่งแล้วค่ะ หนึ่งกิโลครึ่งเป๊ะๆเลย เออ ต้องขับรถมาค่ะ จะเป็นมอเตอร์ไซค์จะเป็นรถยนต์ได้ทั้งนั้นนะคะ ก็หาง่ายค่ะ พอเข้ามาปากทางปั๊บเนี่ย ปากทางลอดใต้ซุ้มประตูวัดหนองบัวนะคะ วัดศรีอุปราราม เข้ามาประมาณกิโลหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะคะ ก็เป็นกิโลครึ่งนั่นแหละค่ะ การทำนายทายทักก็ถูกใจหลายคนนะคะ ที่ว่าถูกใจว่าเออ มันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเราแนะนำยังไงนะ ให้เขารับฟังและให้เขาไปทำตาม เพราะว่าพี่อ้อยอ่ะไม่ได้ช่วยเรื่องเงินทองนะคะ โอ้นะแม่หมอมาหาแม่หมอเนี่ยจะช่วย มันดวงบางคนเนี่ยนะ มันโชคดีมันก็ดีนะ อ่า ถูกหวยโรยโพยไปนะ บางคนเขาไม่มีโชค เขาก็ไม่มีโชคนะคะ เราอย่าคิดว่าเออ เรามาทุกคนแล้วมันจะได้โชคทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ แต่พี่ก็ไม่ได้ให้เลขนะคะ เพียงแต่แนะนำว่าให้ไปทำบุญนะ แล้วคุณก็จะเห็นเอง มันจะเกิดนิมิตเองโดยที่ว่าดวงชะตาคนเราเวลามันขึ้นนะคะ มันห้ามไม่ได้ เวลามันขึ้นนะ ดวงมันขึ้นนะ ทำอะไรมันก็ดีไปหมดนะ ซื้อหวยไม่ตั้งใจมันก็ถูกนะ อยู่ๆปั๊บ อ่ะ ญาติพี่น้องบอกเออ เห็นแกบ่นว่าไม่ได้ อ่า ไม่มีเงินไม่ใช่เหรอ เออ ฉันโชคดี ฉันจะแบ่งแก อ่ะ เห็นไหม คนมันมีดวงมันมีโชคอะนะ ยังไงก็มีคนช่วยเหลือ แต่ถ้าคนไม่มีอะ ต่อให้คุณทำยังไง อือหือ ในดวงตรงนั้นน่ะ มันไม่มี ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ เวลามันไม่มีเนี่ยนะคะ มัน มันแย่นะคะ แต่อดทนนะคะ เพราะว่ามันผ่านมาหลายรอบแล้วนะ รอบที่คุณแย่ๆเนี่ย คุณตกมาแย่ๆ คุณก็รอดมาทุกรอบ รอบนี้ก็รอดนะ เพราะมันมีวิธีแก้ไข คนเราอะนะคะ Everything have solution ทุกอย่างมีทางแก้ไขนะคะ คุณจะเจอปัญหาอะไร เราต้องชี้ตรงจุดตรงนั้นว่าเราจะแก้ไขอย่างไร บางทีทำกับข้าวกับปลาไปขาย โอ้ยนะ คนอื่นเขาตักเอา ตักเอา เขาเอามาวางนะ เขายังไม่ได้เทใส่หม้อใส่กะละมังเลย คนออกันเต็มเลย เจ้านี้ทำไมมันขายดิบขายดี ตั้งแผงลอยที่ไหนก็ขายดี ไปตลาดนัดตรงไหนก็ขายดี ทำไมเขาขายดี ก็เพราะว่าเขาทำอร่อย เนี่ย เราต้องปรับปรุงสิคะ หม้อไหจานชามเรา แล้วก็ใส่หม้อ เอ๊ะ ให้มันใส่เป็นแบบว่าลักษณะทันสมัยหน่อยไหม ไม่ใช่ใส่หม้อหูหิ้วตาจระเข้ มันโบราณไป อ่ะ หาถาดใหญ่ๆสวยๆ วางให้มันสวยๆ นะคะ วางสวยๆสวยๆ เวลาตักมันจะตักง่ายด้วยนะคะ ถาดอะสแตนเลสหรืออลูมิเนียมก็ได้ที่มันใหญ่หน่อย เทเข้าไปนะคะ มันจะได้ทันสมัยนะ อืม ทุนน้อยก็เป็นอลูมิเนียมหน่อย ถ้าหากทุนเยอะก็สแตนเลสดีๆหน่อย คนเห็นแล้วมันน่า มันน่ามอง มันน่าซื้อนะคะ แต่น่ามองน่าซื้อทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรับปรุงนะคะ ต้องรู้สึกไปชิมของคนอื่นเขาบ้างว่าเขาใส่อะไร นะ แล้วเราก็เรียนรู้จาก YouTube บ้างนะคะ เรียนรู้จากคนอื่นเขามั่ง ไอ้เหยาะไอ้นู่นนิด เหยาะไอ้นี่หน่อย จุกจุกจิกจิก เอ๊ะ มันทำให้อร่อย มันทำอร่อยได้ยังไง เราต้องมีเคล็ดลับ นี่เตือนเขานะ บางทีเขานั่งอยู่นะ โอ้ย คนนู้นเขาขายดิบขายดี ฉันน่ะวาง ไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย จืดก็จืดจริงๆเลย แกงจืดเขาเนี่ย จืดแบบซดน้ำแบบจืดจริงๆ มันไม่มีรสชาติ แต่ของคนอื่นเขาจืดเขามีรสชาตินะคะ เขาใส่อะไรลงไปบ้างนะ เออ ที่นี่นะคะ บอกตรงๆหลายๆท่านหลายคนแล้วที่ขายข้าวแกงน่ะ ทำอะไรมักจะหวาน อืม ทำไมหวานนำก็ไม่รู้สินะ อย่าง ไข่พะโล้อะนะ ไข่พะโล้เนี่ยนะ มันต้องมีความหอมของเครื่องยาจีนนิดนึงนะคะ ผงพะโล้ แล้วมันจะต้องมีความเค็มนำนะคะ แต่ไม่เค็มจี๊ดนะ เค็มปีเนี่ยไม่เอา เค็มนำ หวานตามนิดๆนะคะ อย่าไป โอ้โห แม้แต่ไข่นะ กินไม่ได้เลยนะคะ มันใส่น้ำตาลแบบไม่มองหน้ามองหลังเลยว่ามันควรจะชิมก่อนไหม อืม นะ สีสันก็ต้องสวยไม่ใช่ซีดเผือด โอ้ย นะ โอ้โห ไข่พะโล้ มองดูแล้วพะโล้แต่ละคนก็ทำนะจริงหนึ่งหวานสองสีสันไม่สวย ทำไมจะต้อง ทำอย่างนั้นฮะทำไมไม่ปรับปรุง มองดูดูซิว่าสีมันสวยเพราะอะไรนะคะเออซีอิ๊วใส่ดำเกินไปก็ไม่ดี เขาจะใส่นี่นะคะเคล็ดลับนะเขาจะมีการถ้าต้มขาหมูนะคะทำพะโล้ต้องต้มเยอะนะคะถ้าไม่ถ้าไม่ต้มเยอะต้มน้อยเนี่ยนะคะ มันจะไม่อร่อย นะเพราะว่าหมูเนี่ยนะเวลาตุ๋นเข้าไปเนี่ยนะน้ำหมูเนี่ยมันจะออกมามันทำให้นวลเนียนนะมันทำให้อร่อยมันทำให้หอม ถ้าต้มนิดๆมันจะไม่อร่อยนะคะ แล้วเขาหลอกนะคะเขาจะใส่หล่อห้างกล้วย ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ หล่อห้างกล้วยเนี่ยมันจะมีความหวานในตัว ใส่สักลูกหนึ่งถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะมีความหอมของมันขึ้นมานะกับเครื่องยาจีนกับผงพะโล้เขาเนี่ยนะ ยังไม่พอนะคะ ชิมดูซิถ้าน้ำมันหวานแล้วไม่ต้องใส่แต่ถ้ายังไม่หวานมันยังจืดอยู่ เหยาะน้ำตาลลงไปนิดหนึ่งค่ะ ส่วนมากแล้วเนี่ยนะเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึกนะคะนะน้ำตาลทรายเนี่ยนะ มันหวานมันหวาน เขาเรียกมันหวานหวานจี๊ด มันไม่หวานอบอุ่น น้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะมีความหวานอบอุ่น มันจะอร่อย นะไม่รู้อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันไปอ้าวแขกมาแล้วอ่ะขอเวลานะคะ ตอนนี้นะ ก็จะสิบโมงแล้วนะก็มีคนมาจอดรถหน้าบ้าน ก็เรียกว่าเขามาตามนัดละนะ พี่อ้อยก็ได้แต่อธิบายเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะคนที่ว่าเขาค้าขายเนี่ยเขาไม่ปรับปรุงพี่อ้อยก็บอกให้ไปปรับปรุง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วเราจะดีขึ้นคนอื่นทำไมเขาขายดิบขายดีทำไมเราถึงขายไม่ดีนะ เออเราต้องปรับปรุงนะการที่เราปรุงอาหารเนี่ย แบบไหนบ้างมันอร่อยแบบไหนบ้างมันไม่อร่อยที่เราทำทำไมมันขายไม่ได้นะ เจ้าหนึ่งมีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะเขาขายขายขายแกงนะแกงอย่างเดียวนะคะ มีอยู่สี่ห้ากะละมัง บางวันแค่สี่กะละมังแต่กะละมังใหญ่ ก็ตักที่หวัดไม่ไหว สิ่งที่เขาจะต้อง เอ่อยืนพื้นก็คือว่าแกงแกงเปลือกนะคะคือแกงเห็ดนะคะแกงเห็ดของเขานะเมื่อก่อนนะทำเป็นหม้อ ตวงเป็นหม้อเป็นหม้อเล็กๆนะเป็นหม้อมือถือเล็กๆใส่ถุงเล็กๆตอนนี้คนมันเยอะเขาไม่มีเวลาทำเขาทำแบบทำรวมเลยใส่หม้อใหญ่แล้วก็มาเทใส่กระมังใหญ่ๆนะใหญ่ๆเลยนะใหญ่ๆ นะตักง่าย แล้วก็ปรุงทีนึงให้มันรสเข้มข้นไปเลยนะ ข้อที่สองปลาดุกทอดนะแล้วก็ผัดพริกนั่นน่ะเขายืนพื้นอยู่มีสองอย่างแล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวานก็ตักยี่สิบบาทนะคะแต่อร่อยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไม่หวานนำไม่เค็มนำไม่อะไรคือกินแล้วมันกลมกล่อมนะยี่สิบบาทนะกินได้ นะพี่กินข้าวน้อยนะ มีข้าวอยู่สามช้อนสี่ช้อนผัดเปรี้ยวหวานวางพี่ก็กินอย่างเดียวพี่ก็กินอิ่มเหมือนกันค่ะแล้วก็กินยา เห็นไหม ไม่ไม่เรื่องมากค่ะอย่าเรื่องมากค่ะเราอยู่ให้มันแบบว่าอย่าเรื่องมาก ถ้าเรื่องมากแล้วปัญหามันเยอะนะ แล้วเราแก่แล้วหมอยิ่งห้ามด้วยว่ากินน้อยๆนะกินน้อยๆพยายามลดน้ำหนักกินน้อยๆเราก็โอเคแหมยิ่งกินน้อยเนี่ยโอ้โหมันไม่เปลืองก็ดีแล้วนี่นะใช่ไหมอืม นั่นแหละ ก็โอเคนะวันนี้ก็อารัมภบทมาด้วยเรื่องราวต่างๆที่ลูกค้ามาแล้วมาค้าขายแล้วก็ขายไม่ดีแล้วก็บอกว่าลองปรับปรุงดูแล้วลองไปชิมคนอื่นเขาดูนะเราอย่าคิดว่าเราทำอร่อยนะคะคนอื่นก็ทำอร่อยกว่าเราเยอะ เราอย่าคิดว่าเราก็แน่วแน่เฮ้ยคนอื่นเขาแน่กว่าเรานะเออ เราต้องมองดูว่าเอ๊ะทำไมเราถึงขายไม่ดีทำไม เราต้องมองดูซิว่าเราควรจะปรับปรุงอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะตรงนี้สำคัญมาก นะ สำคัญจริงๆ ขายแกงนะไม่ต้องขายข้าวก็ได้ขายแกงเฉพาะแกงเพราะคนก็ซื้อนะแกง สามสิบสี่สิบ บาทนะคะตักไม่ต้องไปแพงอะไรนะคะ มองดูเอาพอเหมาะมองดูคนอื่นเขานะคะว่าเขาทำยังไงมันถึงอร่อยนะตรงนี้นี่แหละสำคัญมากๆเลยนะอ้าวละอ่ะมาตรงนี้ก็ หลายนาทีแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวคนจะเบื่อพี่อ้อยพูดวันนี้พูดเร็วนะคะเหมือนพูดเร็วพูดเร็วจุ๊บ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 นะแต่ก็โอเคนะเข้าใจนะคะ นะอย่าเพิ่งเบื่อพี่นะ พี่ไม่วาดหวังค่ะลงไปใน YouTube นะไม่วาดหวังว่าใครจะกดไลค์กดแชร์แต่ว่าพี่เนี่ยนะเก็บเอาข้อมูลของพี่เอาไว้ในแท่ในแต่ละครั้งนะคะไม่ใช่ว่าทำทุกวันนะมีโอกาสจึงทำ มีโอกาสจึงเข้าไปใน YouTube ให้ YouTube เก็บข้อมูลเราไว้เท่านั้นเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่รักนะเอาแค่นี้ละค่ะนะขอบคุณขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข เข้าพรรษาปีนี้นะคะลดละเลิกนะคะคนไหนที่ดื่มมากก็หยุดบ้างเพราะว่าการดื่มเนี่ยมันบั่นทอนสุขภาพนะคะพี่อ้อยเจอมาแล้วกับตัวเองนะคะบั่นทอนทุกอย่างนะคะ บั่นทอนทุกอย่างเกี่ยวกับตับไตไส้พุงเนี่ยมันเสียหมดนะคะ พี่อ้อยจึงมีภาวะหัวใจล้มเหลวเอ้ยภาวะเอ่อเขาเรียกว่าตีบตันนะคะเป็นไขมันเกาะในเส้นเลือดกินดีอยู่ดี ก็เกินไปนะคะเอาแค่ว่าเราควรจะเลือกอาหารนะคะในการกินนะของเราอายุมากขึ้นก็ยิ่งเลือกนะคะหยุดละเลิกเถอะค่ะนะคะเรื่องการดื่มนะคะขอเลยนะขอเลยขอทุกๆคนนะคะสามเดือนนี้ไม่ว่ามันจะไม่ค่อยเอ่อแหม เอ่อกินมาตั้งอะไรอะเก้าเดือนอีกสามเดือนหยุดไปทำไมเราอย่าพูดอย่างนี้เลยค่ะ หยุดเพื่อให้กับตัวเองได้พักผ่อนบ้างค่ะหัวใจของเราเส้นเลือดของเราน่ะนะได้พักผ่อนอย่าให้มันวิ่งรุดรัดรุดรัดแรงเกินไปนะคะมันไม่ดีเอาแค่นี้ละค่ะนะคะทุกคนถ้ามีเวลาว่างก็ไปทำบุญทำทานนะคะขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ